สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ เอาคลิปวิดีโอการเก็บกระท้อนนะครับ ที่ผมถ่ายไว้เมื่อปีที่ผ่านมา มาให้ชมกันนะครับ สุกกำลังสวยครับกระท้อนนี่ มดเต็มถุงเลยนี่ น่าจะเข้าไปกินแมลงหรือเปล่า ก็แต่ละปีนี่ จะร่วงค่อนข้างเยอะนะครับนี่สุกแล้วที่จริงอันนี้ห่อไว้นะครับเนี่ย แต่ผมว่าถุงออกเพื่อจะถ่ายให้ดูว่าชัดๆว่ามันสุกกับต้นเป็นยังไงนะครับ ห้อย นี่เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี4ลูก ก็แยกถุงกันนะครับ ไม่ได้รวมมาหมดทั้ง4ลูกนี่นอกถุง นะครับ นี่ก็สภาพพื้นที่บริเวณโคนต้นนะครับ จะเห็นว่าถุงร่วงอยู่เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ มันร่วงมาทั้งลูกนะครับ หมายถึงว่าพอห่อแบบไม่ติดกิ่งนะติดขั้ว ถ้ามันสภาพไม่สมบูรณ์ หรืองอมเกินไปหรือว่า แมลงเจาะไว้ก่อนที่จะห่อมก็จะร่วงให้เห็นอย่างนั้นนะครับ ที่เหลือบนต้นก็ยังเยอะอยู่นะครับขาวๆนะครับ เหลืออยู่พอสมควรค่อนข้างเยอะในแต่ละปีนี่จะร่วงประมาณเกือบ 20% นะครับ สุกแล้วครับ นี่เก็บมาใส่ตะกร้า ถ้าเก็บมาแล้วเอาถุงพลาสติกยังห่ออยู่ไม่เอาถุงพลาสติกออกนะครับ จะรักษาสภาพผิวไว้ได้นะครับ เพราะกระท้อนนี่เป็นพืชผิวบางนะครับถ้าเราเอาออกจากถุงพลาสติกในก่อนขนส่งเนี่ย มันจะทำให้ผิวเสียนะครับ นี่เอาออกมาถ่ายดูก่อน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ จะขนย้ายกลับบ้านก็ เอาถุงพลาสติกห่อเหมือนเดิมนะครับที่รองอยู่นั่นนะถุงพลาสติกห่อใส่ ลัง กลับบ้านนะครับ นี่อยู่ถ่ายในสวนอยู่นะครับ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับตามสภาพ <coughs> ธรรมชาตินะไม่ได้ เร่งปุ๋ยเร่งอะไรนะครับ ก็ธรรมชาติล้วนๆ ถึงลูกจะเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ผมปลูกมานี่รสชาติเหมือนเดิมทุกปีนะครับ นี่ครับเนื้อมันเป็นไงครับ เนื้อพองฟูใช้ได้เลยใช่ไหมครับนิ่มฟูนิ่มนะครับ หนาเนื้อหนานะครับฟู รสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับไม่มีรสฝาด เป็นไงครับโอ้โหเห็นแล้ว อยากชิมขึ้นมาทันที ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมี5เมล็ดนะครับเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นถ้าลูกเบี้ยวๆจริงๆก็จะมี3มี4อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมบูรณ์จริงๆเนี่ยจะมีเม็ดใหญ่ๆประมาณ5เมล็ดนะครับ แต่ก็มีบ้างที่มี6นะครับในกรณีที่มันจะมีเม็ดเล็กๆแทรกมาอีกนะครับ นิ่มมากใช้ช้อนตักได้เลยครับ ผมก็ใช้ช้อนตักเอานะครับ ตักไม่ค่อยถนัดเพราะมือถือกล้องอยู่มือหนึ่งนะครับมาคนเดียวนะครับ ก็เลยต้องใช้มือหนึ่งตักอีกมือหนึ่งถ่ายนะครับเนี่ย ตักมาแล้วชิมแล้วอ้ำแล้ว เป็นไงครับเนื้อ กระท้อนนี่ถ้าเราปอกเปลือกหรือเราผ่า <coughs> สักครู่เดียวนะครับจะเริ่มเป็นสีคล้ำนะครับ ที่ถ้าปล่อยไว้นานก็จะกลายคล้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ตักเนื้อกินหมดไปแล้วนะครับ ตักได้จนติดเปลือกแล้วครับ รสชาติไม่ต้องพึ่งเกลือไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มอะไรทั้งนั้นออกหวานธรรมชาติครับ หวานแล้วก็เปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ อร่อยครับพันธุ์นี้ ผมก็ที่จริงก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับเพราะคนขายคนปลูก ก่อนที่ผมซื้อเขาไม่ได้บอกครับผมก็ไปค้นหาดูลักษณะลูกมันแล้ว น่าจะเป็นพันธุ์นิ่มนวลนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่มแล้วก็เนื้อหนานะครับแล้วก็หวาน ลักษณะมันตรง ตามที่ เขาบันทึกไว้นะครับ ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เนื้อค่อนข้างนิ่ม ก็เลยเห็นเขาเรียกว่าพันธุ์นิ่มนวลผมก็เลยเอานิ่มนวลก็นิ่มนวลครับ นะครับแต่ที่แน่ๆคือเนื้อนิ่มนะครับแล้วก็ ฟูใช้ช้อนตักได้นะครับ นะฮะเหลือเปลือกบางนิดเดียว ถ้าใช้มีดปอกก็ได้หมดนะครับแต่นี่ ลองให้ดูใช้ช้อนตักดูนะครับเห็นไหมครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับอร่อยดี นะครับ ครับ ก็คงมีให้ชมเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็รอชมของใหม่ปีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ